สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ สนุกไทยกับครูบา รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อเรื่องในหนังสือเรียนภาษาพาที บทที่ 12 เรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบทที่ 12 เราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ บทที่ 12 สารพิษในชีวิตประจำวัน สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือบทนำ เนื้อเรื่องแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบทนำอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ บทนำในบทนี้เขาบอกไว้ว่า บทนี้เตือนให้รอบคอบจะประกอบการใดๆ คิดระวังความปลอดภัย อย่าประมาทอาจถึงตายสร้างแผนภาพแสดงโครงเรื่องให้ต่อเนื่องสื่อความหมาย คิดโฆษณาของซื้อขายหากทำได้จะขายดีนะคะ บทนี้ก็จะบอกให้เราเรียนรู้อยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็น หลักภาษานะคะ ก็คือการเขียนภาพแสดงโครงเรื่องและการโฆษณานะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะต้องดูเนื้อเรื่องเราจะต้อง จับใจความสำคัญของเรื่องด้วยนะคะ วันนี้ครูก็มีวิดีโอให้นักเรียนดู นะคะ ในเนื้อเรื่องบทที่ 12 สารพิษในชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะนักเรียน
อ่านในใจบทเรียนเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีภาพยนตร์สั้นที่มีสาระน่ารู้มาให้นักเรียนได้ชมกัน โดยภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า สารพิษในชีวิตประจำวัน นักเรียนอยากชมกันหรือยังคะ ถ้าอยากชมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิ่งกับกล้าวรับอาสาแม่ไปจ่ายของที่ตลาดสดใกล้บ้าน เมื่อซื้อของได้ครบแล้ว กิ่งเหลือบเห็นรถขายส้มตำไก่ย่างอยู่ในซอยข้างตลาด กิ่งอยากกิน กล้าวก็อยากกินด้วย สองคนพี่น้องตรงรี่เข้าไปที่รถเข็นขายส้มตำทันที แม่ค้าส้มตำปูไม่เผ็ดไม่ใส่ผงชูรสถุงหนึ่งครับ ขณะฟังลูกค้าสั่งอาหาร แม่ค้ากำลังเกาแขนตัวเองอย่างเพลิดเพลิน หลังจากนั้นบิดขี้เกียจหนึ่งครั้ง แล้วมาปรุงส้มตำตามสั่ง สองพี่น้องมองตากัน มือที่เกาแขนเมื่อครู่ บัดนี้กำลังหยิบเครื่องปรุงต่างๆใส่ครกอย่างว่องไว แม่ค้าไม่ล้างมือก่อนเหรอครับ
มือพี่ก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนี่ สะอาดนะก็ไปกินที่บ้านก็แล้วกันอ้าวเช็ดก็ได้
พูดจบก็ป้ายมือลงไปบนผ้าสีมอมอ แล้วล้วงลงไปในขวดโหลหยิบปูเค็มมาหัก ขยุ่มมะละกอใส่ตาม ตักเกล็ดสีขาว1ช้อนกาแฟใส่ลงไป
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแล้วจะกินเป็นรสเป็นชาติได้ยังไง ขายอยู่ที่นี่นานแล้ว ยังไม่เห็นมีใครเป็นอะไรสักคน กล้ากินลงเหรอ พี่กินไม่ลงแล้วล่ะ ส้มตำถุงเนี้ย แม่ค้าอะไรอ่ะ ไม่รู้จักห่วงใยคนกินบ้างเลย
จ้างให้กล้าวกินก็กินไม่ลง ตัวแม่ค้าเป็นโรคผิวหนังหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ มาปล่อยเชื้อโรคให้เราอีก แล้วผ้าเช็ดมือเหมือนผ้าเช็ดรถมาแล้วสัก10 ครั้ง สงสัยมือไม่เคยล้างเลย หลวงปูจับมะละกอ บีบมะนาว หั่นมะเขือเทศ ถ้ากินเข้าไปมีหวังท้องเสียแน่
นั่นสิ บอกได้ยังไงกันว่ากินผงชูรสแล้วไม่เป็นอะไร ถึงจะเป็นของแท้ ใส่ลงไปขนาดนั้นก็ไม่ไหวแล้ว แล้วถ้าไปเจอผงชูรสปลอมเข้า อาจจะปวดหัว ปากชา อาเจียนกันเลยทีเดียวนะ กินบ่อยๆ มีหวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแน่ๆ
ทิ้งเหอะพี่กิ่ง อย่าเสียดายเลย ท้องเสียแล้วก็เดือดร้อนหนักยิ่งกว่าอีก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทั้งสองคนรีบเล่าให้แม่ฟัง
แม่เคยเตือนแล้วเรื่องซื้ออาหาร ถ้าคนขายทำไม่สะอาด ไม่ปกปิดอาหารให้มิดชิด มีเชื้อโรคปลิวมากับฝุ่นละออง ต่อให้อร่อยยังไงก็ตาม อย่าซื้อเลยลูก เพราะติดเชื้อโรคได้ง่าย แม่ค้าที่สะอาดสะอาด พูดเพราะก็มีอยู่อีกหลายร้าน แต่ลูกไม่เดินดูให้ดีซะก่อน ฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไร ควรเดินดูให้ทั่ว แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ แม่ทำฟักทองแกงบวชไว้ให้ อยู่บนโต๊ะนั่นแน่ ตักให้ดี ระวังอย่าทำหกนะจ๊ะ รีบกินซะก่อนที่มดจะมาร่วมวงด้วย
มดมาก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ฉีดยาฆ่าแมลงแป๊บเดียว มดก็ตายหมด
มดตาย คนก็แย่ด้วยนะกล้าว เพราะละอองของมันอาจจะปลิวตกลงในชามได้ ถ้ากินเข้าไปจะเกิดอาการอย่างเร็วภายในครึ่งชั่วโมง เริ่มจากคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง หรือถ้าได้พิษมากไป หัวใจจะเต้นช้าไม่สม่ำเสมอ อาจถึงตายได้นะ
แม่บอกว่ายาฆ่าแมลงเป็นอันตราย แล้วแม่ซื้อมาทำไมอะครับ
ของบางอย่างมีทั้งคุณและโทษ แม่ซื้อมาใช้ เพราะรู้จักวิธีใช้และใช้เท่าที่จำเป็น อย่างห้องนอนของลูกเปิดปิดกันไม่ระวัง ยุงเข้าไปกัดจนนอนไม่ได้ แม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แต่แม่มีวิธีป้องกัน ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว มีผ้าคาดปิดจมูก เพราะละอองของสารเคมีพวกนี้ทำลายระบบหายใจ แล้วมันสามารถซึมทางผิวหนังได้ แม่จะฉีดตั้งแต่เช้า หลังจากลูกไปโรงเรียนแล้ว ฉีดเสร็จแม่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันที พอตอนบ่าย แม่จะเปิดหน้าต่าง ให้กลิ่นมันระเหยออกไป ลูกจึงไม่ได้กลิ่น แล้วยาฆ่าแมลงเป็นแบบเดียวกับที่พ่อใช้ฉีดต้นไม้หรือเปล่าคะ ไม่เห็นพ่อต้องระวังอย่างแม่เลย ที่พ่อใช้เป็นสารสกัดจากพืชพวกสะเดา ไม่ใช่สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อคน แต่ถ้าไม่ระวังละอองปลิวเข้าตา ก็อาจจะเป็นอันตรายได้เช่นกันจ้ะ เกษตรกรบางคนใช้ยาฆ่าแมลงพร่ำเพรื่อ เพราะเห็นว่าช่วยทำลายศัตรูพืชได้ดี เป็นการเพิ่มผลผลิต การใช้ยานั้นมีข้อกำหนดว่า ฉีดไปแล้วกี่วันจึงจะเก็บพืชผลได้ เพื่อรอเวลาให้ยาฆ่าแมลงสลายตัว แต่คนที่เห็นแก่เงินจะไม่คำนึงถึงข้อนี้ ฉีดยาปุ๊บก็เก็บขายทันที เพราะพืชผักกำลังงาม เมื่อคนกินผักเหล่านี้ พิษยาฆ่าแมลงที่ตกค้างจะสะสมในร่างกาย เมื่อสะสมมากเข้าถึงจุดหนึ่ง อาการเบื้องต้นที่แสดงออกก็จะเหมือนพวกอาหารเป็นพิษ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย ปวดหัว พวกเราไม่ต้องกินผักไม่ได้เหรอคะแม่ ชักกลัวแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้หรอกลูก ผักเป็นอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย มีเส้นใยอาหารจำนวนมาก นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายแล้ว ผักยังมีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีช่วยบำรุงกระดูกและฟัน สร้างภูมิต้านทานโรค แต่แม่รู้วิธีที่จะทำให้สารพิษตกค้างในผักน้อยลง รอเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะให้อ่านอะไร
แม่หายไปสักครู่แล้วกลับออกมาพร้อมด้วยกระดาษหนึ่งแผ่นมีรูปภาพประกอบ ส่งให้ลูกอ่านสองคนพี่น้องอ่านข้อความด้วยกันจนจบแผ่น กิ่งเงยหน้าขึ้นมายิ้ม
ฮ่าค่อยสบายใจหน่อย แม่มีวิธีล้างผักให้ลดสารพิษได้ อย่างนี้ค่อยกินผักได้หน่อย
กล้าวไม่พูดแต่ไปคว้ากะละมังมาเตรียมล้างผักอย่างเต็มที่
วิธีล้างผักเพื่อลดปริมาณสารพิษมีมากมาย ใครจะเลือกใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและชนิดของผัก ถ้าเป็นกะหล่ำปลีหรือผักกาดขาว กล้าวจะลอกใบที่อยู่ส่วนนอกออกพอสมควร แช่น้ำสะอาดนาน 5-10 นาที หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ถั่วพูที่แม่จะใช้จิ้มน้ำพริก หรือคะน้าที่จะใช้ผัดน้ำมันหอย หลังจากล้างน้ำสะอาดแล้ว แม่จะลวกน้ำร้อนก่อน ส่วนมะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ผักชีที่ต้องรับประทานสดๆ ล้างน้ำสะอาดแล้ว แช่ด่างทับทิม 10 นาที ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ด่างทับทิมนอกจากจะลดปริมาณสารพิษตกค้างแล้ว ยังฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ติดมากับผักได้
การล้างผักให้สะอาดและปลอดภัยนั้นต้องใช้เวลาและพิถีพิถันพอสมควร ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค กิ่งกับกล้าวล้างผักยังไม่เสร็จ แต่ก็อยากจะเลิกกลางคัน แม่ครับ ยุงชุมจังครับ มันกัดกล้าวจนขาลายไปหมดแล้ว
จริงด้วยค่ะ กิ่งก็ถูกกัดเหมือนกัน นี่ขนาดกลางวันนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนสงสัยตัวลายเป็นเสือโคร่งไปแล้ว เกินไป
เสียงแม่ว่าก่อนจะเดินไปหยิบตะกร้าใบหนึ่งมาวาง ในนั้นมีฝากล่องขนมปังและขดลวดวางยากันยุง แม่จุดยากันยุงหนึ่งขดวางบนลวด
กลิ่นยากันยุงหอมๆ คล้ายๆใบไม้นะคะแม่ ยากันยุงนี้ทำจากตะไคร้หอม ซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่ง คล้ายตะไคร้ แต่มีสรรพคุณที่ไล่ยุงได้ ไม่เป็นอันตรายต่อคนจ้ะ สมัยก่อน คุณยายจะเก็บเปลือกส้มไปตากแดดจนแห้ง แล้วจุดไล่ยุงได้ดีเหมือนกัน แต่คนสมัยนี้เอาสะดวกเข้าว่า ชอบซื้อของสำเร็จรูปมาใช้กัน เราต้องอ่านฉลาก ดูส่วนผสม และวิธีใช้ให้ดี ไม่งั้นเราจะรับควันพิษจากสารเคมีโดยไม่รู้ตัว
ยุงหนีไกลสบายใจคนล้างผักปลอดภัยแน่นักผักเสร็จทันใจเอิงเอย กล้าวแต่งเพลงใส่ทำนองเองร้องอย่างมีความสุขจนแม่และพี่สาวอดขำไม่ได้ เสียงรถขายไอศกรีมและหวานเย็นดังมาแต่ไกลสองคนพี่น้องทำตาโตหันมาแบมือตรงหน้าแม่ แม่ส่งกระเป๋าเศษสตางค์ให้ทั้งสองคนวิ่งแข่งกันออกไปหน้าบ้านทันที สักพักเดียวทั้งคู่ก็เดินหงอยกลับมาส่งกระเป๋าสตางค์คืนแม่แล้วกระแทกตัวลงนั่งที่โต๊ะกินข้าวเปิดฝาชามแก้วเพื่อจะดูว่ามีฟักทองแกงบวชเหลือพอแบ่งกันได้หรือไม่ แม่มองอย่างงงๆ
เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก วันนี้เราดวงไม่ดีเลยค่ะ อยากกินส้มตำก็ต้องโยนทิ้ง อยากกินหวานเย็นก็ต้องวิ่งหนี
ก็หวานเย็นสิครับแม่สงสัยพ่อค้าคนทำคงใส่สีอะไรลงไปก็ไม่รู้เขียวอือแดงแปรดส้มแซดเหลืองอ๋อยสู้กินฟักทองแกงบวชแสนอร่อยของแม่ไม่ได้อายุยืนกว่าเป็นไหนไหน แม่หัวเราะเสียงดังขำก็ขำสงสารก็สงสารแต่แม่ก็ดีใจที่รู้ว่าลูกของแม่ทั้งสองคนรู้จักป้องกันตัวจากสารพิษต่างๆในชีวิตประจำวันได้แล้วจริงๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เราได้รับความรู้จากวิดีโอหนังสั้นกันไปมากมายเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สิ่งที่ได้จากเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันนั้น นักเรียนอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติด้วยนะคะ ตอนนี้หมดชั่วโมงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน สารพิษในชีวิตประจำวันมีเยอะไหมคะ มีเยอะมาก ฉะนั้นเราจะต้องรู้จักป้องกันดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ จากไหนหนึ่งเริ่มจากการรับประทานอาหาร การกินการรับประทานอาหาร มีความจำเป็นมากนะคะ การเลือกรับประทานอาหารต่างๆ เพราะว่าใน อาหารประเภทต่างๆ อาจจะมีส่วนผสม ปะปนมา มีสารพิษปะปนมา ได้นะคะ ใช่ไหมคะ จากอะไรนะคะ เช่น ถ้าการรับประทานอาหารตามทำอาหารก็มีการใส่ผงชูรส ใช่ไหมคะ ผงชูรสก็เข้าไปทำลายร่างกายเราซึ่งเป็นสารพิษนะคะ สองการดูแลความสะอาดใช่ไหมคะ การดูแลความสะอาดเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ถ้าไม่ถูกสุขลักษณะจะทำให้ร่างกายเราเกิดท้องเสีย หรือมีโรคอื่นมาแทรกแซงได้นะคะ นี่นะคะ การรับประทานอาหาร ต่อไปเรื่องการดูแลอะไรอีกนะคะ เกี่ยวกับ อะไรคะ การพ่นยาฉีดยาใช่ไหมคะใกล้ตัวเราเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นสารพิษในอาหาร แต่เราสามารถใช้อะไรคะ สมุนไพร มาช่วยได้ เช่น อะไรคะ ไล่ยุงไล่แมลงไล่แมลง ใช่ไหมคะ ในการปลูกผักพืชผักสวนครัวเราสามารถใช้สารสะเดานะคะ ช่วยได้สมุนไพรนะคะ เช่น การกำจัดยุงใช้ตะไคร้หอมได้ใช่ไหมคะนักเรียนเห็นหรือยังคะว่า สารพิษในชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันมีอยู่รอบตัวเราสำคัญที่สุดเราจะต้องรู้จักป้องกันตัวเอง แล้วก็รู้จักเลือกรู้จักใช้นะคะ ป้องกันรู้จักเลือกรู้จักใช้นะคะ ให้ตัวเองปลอดภัยดีที่สุดนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน เนื้อเรื่องเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะคำศัพท์ในบทนี้ มีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียนเรามาดูคำเลยคำว่ากลางคันก็คือในระหว่างที่ยังไม่เสร็จนะคะ 2 เกษตรกรผู้ทำ การเกษตรมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกผักนะคะ ผักเลี้ยงสัตว์เกษตรกร 3 ขยุ่มเอานิ้วทั้ง 5 หยิบรวมของขึ้นมาเพื่อให้ได้มากเขาเรียกว่าขยุ่ม 4 พร่ำเพรื่อบ่อยๆเกินขอบเขตทำบ่อยๆเกินขอบเขตนะคะ 5 พิถีพิถันละเอียดละโอมากเขาเรียกว่าพิถีพิถัน 6 มะเร็งก็คือโรคร้ายเนื้องอก ชนิดร้ายแรงเกิดเพราะเซลล์แบ่งตัวอย่างรวดเร็ว ควบคุมการแพร่กระจายไม่ได้ รักษาไม่ค่อยหายเป็นโรคที่อันตรายและกล้าชีวิตคนมากก็คือมะเร็งนะคะลูกเป็นไงบ้างคะเรารู้จักคำแล้ว เมื่อเรารู้จักคำแล้วต่อไปเรามาดูประโยคสิคะ นำคำมาแต่งประโยคนะคะ ประโยคเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้สื่อสาร ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ประโยคที่ 1 เขาจัดโต๊ะอาหารอย่างพิถีพิถัน จึงดูสวยงามและเป็นระเบียบนะคะ พิถีพิถันนะคะ 2 ประโยคที่ 2 นะลูก เขาต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเนื่องจากแม่ไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนต่อนะคะแล้วก็ประโยคสุดท้าย คนที่พูดพร่ำเพรื่อจะไม่ค่อยมีคนเชื่อถือ อีกทั้งเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของเพื่อนๆนะคะ เห็นหรือยังคะการนำคำมาแต่งประโยคเพื่อให้ มีความเข้าใจสื่อสารได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนเป็นไงบ้างคะเนื้อเรื่อง คำศัพท์ประโยค ในบทนี้ เรามีความเข้าใจดีขึ้นหรือยังคะ ถ้าเราเข้าใจดีขึ้นแล้ว ต่อไปเรามา ดู ลองทำแบบฝึกหัดนะคะเรามาดูเนื้อเรื่อง แล้วก็มาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ว่าเราเข้าใจเนื้อเรื่องมากน้อยตรงไหนนะคะ แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 118 ถึง 120 นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำในชั่วโมงวิชาภาษาไทย ถ้าไม่เสร็จให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน อย่าลืมส่งครูด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ